สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช่วยหาแตงโม แห่แชร์คลิปโตโน่ ภาคิน ลงเรือกลางดึก ช่วยค้นหาแตงโม นิดา จากกรณีแตงโม นิดา ดารานักแสดงชื่อดัง พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมถึงนักประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ขณะนี้ยังไม่พบ ซึ่งผ่านมากว่า 30 ชั่วโมงแล้ว ล่าสุด 26 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีสมาชิกผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง โพสต์คลิปเมื่อช่วงค่ำ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โตโน่ ภาคิน อดีตแฟนหนุ่มของแตงโม เดินทางมาลงเรือร่วมกับเจ้าหน้าที่บริเวณสะพานพระราม 5 เพื่อช่วยค้นหาแตงโม โดยในคลิปจะได้ยินเสียงบรรยายว่า พี่โน่มาช่วยน้องแตงโมแล้ว พี่โน่น่ารักที่สุดเลย พี่โน่ต้องช่วยน้องแตงโมให้ได้นะคะ พี่โน่ลงเรือไปแล้วค่ะ พี่โน่ลงเรือไปช่วยน้องแตงโมแล้วนะคะ พี่อู๊ดเป็นต่อก็มา พี่เมย์ผู้จัดการเก่าของน้องแตงโมก็มานะคะ ทุกคนลงเรือไปช่วยน้องแตงโมแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ